สวัสดีครับ พบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ หมอเหรียญทอง หมอเหรียญทองพูดไปแล้วคลิปหนึ่ง แต่ก็เพื่อนๆแฟนคลับทั้งหลายยังไม่สะใจ เพราะว่ามันยังไม่จบในวันเดียวกัน เพราะว่าหมอเหรียญทองออกมาให้สัมภาษณ์ แล้วก็ไม่ได้สำนึกผิด แล้วก็บอกว่า จริงๆแล้วตัวเองเป็นคนดี ตัวเองต้องการที่จะจัดการไอ้กับคนที่มาดูดบุหรี่ในโรงพยาบาล เพราะมันไปรบกวน คนไข้ทั้งหลาย แต่สิ่งที่ หมอว่าไม่ใช่หมอวรงค์เลยหมอเหรียญทองแสดงความเป็นนักเลงแสดงความเป็นเท่ความเท่ก็คือว่าบอกว่าลูกน้องให้ปิด กล้องวงจรปิดไหมให้เอาไปลบทิ้งไหม หมอเหรียญทองบอกไม่ต้อง ปิดแน่ โคตรเจ๋งเลย เพราะว่าจริงๆแล้วมันปิดข่าวได้ง่ายมากๆแต่ไม่รู้ว่าหมอเหรียญทองพลาดไปหรือเปล่า ที่รีบไปออกข่าว ไปพิมพ์ปั๊บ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  อธิบายเรื่องราวทั้งหมดนั่นคือคำสารภาพครับ ตำรวจแม่งไม่ต้องไปสืบพยานสืบส้นตีนต้นมืออะไรเลยเป็นคนคำสารภาพ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหมอเหรียญทองมีสตินะ เฉยๆลบภาพทิ้ง พอดีกล้องตัวนี้แม่งเสียพอดี หรือหมอเหรียญทองก็ควรจะทำห้องเชือดไว้เหมือนกับห้องลับที่ตำรวจเขามีไม่มีกล้องอะไรเลย จะไปกระทืบไปใครก็ได้ นึกออกปะ แล้วก็ บอกว่าไม่ได้ตบ ตบที่ไหนวะไม่ได้ตบมีหลักฐานอะไรอ่ะ บอกไอ้6-7 คนไอ้6-7 คนไม่ได้ตบ ไม่มีตบ ก็จะรอดอันนี้เหมือนกับจำนวนด้วยหลักฐานนะผมเคยเจอนะผมโง่ผมเคยโง่คือ ผมซื้อบ้านนะแล้วมันก็ มีค่าโอนไง เราก็ไม่รู้สัญญาว่าโอนคนละครึ่งหรือเจ้าของบ้านที่ขายโอนเราก็ไม่รู้เป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็เซ็นไป เสร็จปุ๊บอยู่ๆมันก็ทวงเงินผมพิมพ์หนังสือมาทวงเงิน ว่าให้เงินไปให้ ค่าไอ้นี่แหละ ค่าโอนค่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เสือกไปพิมพ์ด่ามัน พิมพ์เป็นหนังสือเลยนะด่ามัน คือมันใช้คำพูดไม่ดีไงมาทวงไม่ดีด่าแม่งด่าปรากฏว่าไอ้ที่ผมพิมพ์ไปน่ะมันเป็นหลักฐานว่าผมติดเงินมันจริงอ่ะ ถ้าผมเฉยๆมันบอกว่าสัญญาคนละครึ่งผมบอกกูไม่รู้อะไร ก็จบนะเนี่ยมันจำนวนด้วยหลักฐานไงกรณีนี้เหมือนกัน ไม่รู้แกตั้งใจหรือไม่รู้แกโง่นะ แล้วออกมาสรุปว่าแกเป็นคนดี ส่วนไอ้อีกกรณีหนึ่งไอ้เด็ก14ที่มันไปเนี่ย ไปเอาของมามีโทรศัพท์ที่ยึดไว้มีอะไรแล้วก็มียามีผงขาวอยู่ซองหนึ่ง ไอ้เด็กนี้ก็แบบก็แม่งมันเป็นคนดีหรือมันเป็นคนโง่หรือมันไม่ฉลาด หรือ มันตกใจก็ไม่รู้บอกว่าเป็นของมันเอง มันซื้อมา50 บาทไปเช็คดูแล้วเป็นผงขาวผงขาวที่อะไรวะถูกชิบหายเลย มันบอกไม่ใช่ของมันก็ได้นึกออกป่ะ โอเคแต่ไม่เป็นไรก็พูดไปตามความจริงตามเนื้อผ้าไอ้พวกผงขาวก็ไปดำเนินคดีตามกฎหมาย ใช่ป่ะไอ้ที่มึงดูดบุหรี่ก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็เท่านั้นเองกฎหมายจะว่าอะไรก็ว่ากันไปดูดบุหรี่เสียค่าปรับ 5,000 บาทก็จ่ายไปแต่ผมไม่รู้ที่เขียนไว้ปรับ 5,000 ปรับหมื่นปรับมันปรับได้จริงๆหรือเปล่าวะกฎหมายมันรองรับหรือเปล่าวะ สมมติว่า ในสำนักงานผมเนี่ย ผมเขียนว่าใครสูบบุหรี่ปรับ 20,000 บาทอะ กฎหมายรองรับมาพอคนเข้ามาสูบบุหรี่พวกผมจับแม่ง ไปโรงพักเลยแล้วผมจะได้ 20,000 บาทจริงหรือเปล่าวะอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่มึงดูดบุหรี่มึงก็ผิดกฎหมายมึงก็ผิดไปมึงก็โดนคดีกฎหมายไปมึงพก ผงมึงก็โดนคดีตามกฎหมายป่ะมึงจะเสพหรือไม่เสพจะค้าหรือไม่ค้าอันนี้เรื่องของมึง ส่วนเรื่องของหมอเหรียญทองหนึ่งมึงไปตบเขาทำร้ายร่างกายแต่ข้อหานี้มันก็จิบจอยมันไม่ได้มากมายอะไรทำร้ายร่างกายแบบ ไม่ได้รุนแรงอะไรไม่ได้มีบาดแผลหาเหวส้นตีนอะไรก็ตบไป ก็โดนไปทำร้ายร่างกายอันที่สองกักขังหน่วงเหนียว หน่วงเหนียวแบบว่าเอาพวกมา 6-7 คนมารุมล้อมไม่ให้เขาไปไหน อันที่สอง อันที่สาม มึงทำอนาจารเขามึงแก้ผ้าเขา อนาจาร สามข้อหา นะที่นึกได้นะก็มีสามข้อหาก็ไปสู้คดีกันไป มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกก็ตบไป ก็ขึ้นศาลไปก็เสียค่าปรับไปคงไม่ถึงกับติดคุกติดตารางหรอก หน่วงเหนี่ยวกักขังก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แล้วก็ไม่เท่าไรหรอก แล้วก็ อนาจารก็ว่ากันไปคือคดีนี้ทั้งคู่นะ มันก็ไม่มีเหตุรุนแรงแต่เหตุรุนแรงทางสังคมก็คือว่า มันเป็นการใช้ความรุนแรง การศึกษาไม่ได้บ่งบอกเลยว่าใครจะเป็นคนไม่ใช้ความรุนแรง หมอเหรียญทองจบหมอมาแม่งการศึกษาสูงอยู่แล้ว หมอเหรียญทองแม่งไต่เต้ามาจนเป็นนายพล แม่งก็มีอาชีพการงานสูงอยู่แล้ว แต่มึงยังนิยมใช้ความรุนแรงมึงนิยมใช้ศาลเตี้ย อันนี้สิมันเป็นเรื่องที่น่ากลัว เป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆคนระดับนี้นิยมใช้ศาลเตี้ยและหนึ่งมึงเป็นหมอ หมอมึงไปเรียนมากูก็ไม่รู้นะคนเรียนหมอเรียนเพื่ออะไร มีหลายคนก็บอกว่าเรียนเพื่อที่อยากจะมาช่วยคน อีกหลายคนก็บอกเรียนเพื่อที่จะได้รวย ก็ไม่รู้จิตวิญญาณของหมอนั้นเป็นยังไง แต่หมอจริงๆหมอจริงๆ เขาต้องช่วยเหลือคน ช่วยเหลือคน ขนาดศัตรูอ่ะ ที่แม่งฆ่า คนของ เราอ่ะ มันโดนยิงหมอแม่งยังต้องไปรักษาเลย นั่นแหละครับ สิ่งที่หมอมันควรทำหรือเปล่าวะ แต่เดี๋ยวนี้หมอมันก็ไม่มีใครนับถือแล้วล่ะคนนับถือน้อยมากเพราะไอ้หมอที่ไปเล่นการเมืองแม่งก็เสียผู้เสียคนไปหมดแล้ว ไอ้หมอที่ออกมาเป็นพวก อินฟูแม่งก็เสียผู้เสียคนไปหมดแล้ว เพราะจริงหมอมันก็มีชีวิตจิตใจมันไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นคนดีหรอก เข้าใจป่ะและคนดีก็ไม่จำเป็นต้องไปเป็นหมอหรอกมันก็เท่านั้นเองเพียงแต่หมอมีอภิสิทธิ์สูง ใช่ป่ะสมมติแดกเหล้าข้างโต๊ะกันเนี่ย แม่งเมา อ่ะ ผมจะเข้าไป ต่อยมันเพื่อนบอกว่าให้มันเป็นหมอพอบอกเป็นหมอเราก็ไม่ทำนี่ ใช่ป่ะแล้วผมก็มีเพื่อนเป็นหมอนะแล้วหมอแม่งก็ พาแม่งไปคาเฟ่ไปแดกเหล้าโอ้โหแม่งคล้องพวงมาลัยชิบหายเลยพาแม่งไปเล่นม้าพาแม่งไปเล่นมวยแม่งก็ชอบเล่น แต่เวลาไปอยู่โรงพยาบาลอยู่ไปคลินิกก็จะวางตัวอีกอย่างหนึ่ง เขาก็บอกว่ากูเนี่ยนะ ไปแดกข้าวในตลาดไม่ได้อันนี้เขาเป็นหมออยู่บ้านนอกอยู่อำเภอ กูนี่นะไปแดกเหล้าในตลาดไม่ได้คนมันเห็น มันจะไม่ศรัทธามันจะไม่เลื่อมใสเห็นหมอแดกเหล้ากูก็ต้องไปแดกที่กรุงเทพก็เมาแม่งหัวลาน้ำเลยจนแบบนักร้องแม่งบอกว่าพี่เพื่อนพี่เป็นหมอหมอจริงๆเหรอ หรือเป็นหมอดูหรือเป็นอะไรเป็นทำนองนั้นเลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีชีวิตจิตใจทุกอาชีพแม่งมีคนดีคนเลว นักการเมืองแม่งก็มีคนดีคนเลว หมอแม่งก็มีคนดีคนเลว ตำรวจก็มีคนดีคนเลว ทหารข้าราชการ ก็มีคนดีคนเลวโจรแม่งยังมีคนดีคนเลวเลย ใช่ป่ะโจรเห็นไหมโรบินฮูดเนี่ยแม่งคนดีมาก แล้วหัวหน้าโจรถ้าไม่มีคนดีลูกน้องโจรแม่งจะนับถือมา มันก็มีหลากหลายทุกอย่างมีคนดีคนเลวอย่าไปด้อยค่าไปใครโดยเฉพาะคำที่ ไอ้หมอเหรียญทองแม่งบอกว่าไอ้นี่เป็นกุยไอ้กุยและเมียมารักษาฟรีมึงพูดผิด เมียไม่ได้รักษาฟรีเขามาตามไอ้ที่ของกฎหมายอ่ะไอ้พวกคุ้มครองแห่หาเหวที่อะไรอ่ะสวัสดิการอะไรอ่ะแล้วโรงพยาบาลมึงก็ไปเบิกเงินที่รัฐ ชิบหายจะมาทวงบุญคุณไม่ได้ ถ้ามึงไม่อยากให้คนพวกนี้ไปที่คนเยอะๆเพราะเขาไปใช้สวัสดิการนี้ ถ้ามึงไม่อยากไปมึงก็ยกเลิกดิมึงอย่ามาอ้างว่าแม่ง มารักษาฟรีมึงอ้าง มึงไม่มีสิทธิ์อ้างนะหมอเหรียญทอง ชิบหายมึงรับตังค์ ไอ้ห่า ครั้งที่แล้วที่มึงก็ด้อยค่าไอ้ควายแดงไอ้เสื้อแดงทั้งหลายเนี่ย โอ้ยมึงนี่แม่งแบบโคตรสูงส่งเลยนะคนที่สูงส่งนะ แม่งใช้กำลังเหรอวะ แล้วมึงแน่จริงไหมตอนแรกกูก็นึกว่ามึงแก่มึงก็แก่กว่ากูปี2 ปีเองอะกูเห็นหน้าตานึกว่ามึงจะร่วม70มึงชอบใช้กำลังจริงไหม หมอเหรียญทอง มึงยังแข็งแรงอยู่ไหม มึงยังเล่นฟิตเนสอยู่ไหม ถ้ามึงชอบใช้กำลังจริง ให้ใครโทรมาหากู inbox มาหากูก็ได้ กู62น้ำหนัก85อายุ62ย่าง63น้ำหนัก85สูง178มึงชอบความรุนแรงจริงไหม โอเค แล้วกูจะบอกให้คนที่ว่าคนอื่นเขากุยอ่ะมึงอ่ะกุยกว่า โอเคนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้เขียนหนังสือ ไม่หักมุมเลยนะเขียนหนังสือเรื่องธรรมะสไตล์กิจมาสายธรรมะนะ จะบอกให้ธรรมะแม่งมีหลายสไตล์ ธรรมะสไตล์ผม ไม่จำเป็นต้องการปฏิบัติธรรมไม่ต้องไปอยู่วัด การไปวัด ถือศีลกินเจก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดี คนที่แม่งไม่มีศาสนาเลยแม่งอาจจะเป็นคนดีก็ได้ คนดีมันวัดที่อะไร อยู่ในหนังสือเล่มนี้ธรรมะสไตล์กิจ290 บาทจองมาได้ รีบๆจองนะครับก็ช่วยกันเพื่อจะเอาเงินไปให้โรงพิมพ์ เงินที่รายได้ของหนังสือเล่มนี้จะเข้ากองทุนอิสระพล กองทุนนี้ผมเป็นตั้งขึ้นมาร่วม10 ปีแล้วช่วยคนไปร่วมพันคนช่วยหมาไปร่วมพันตัว นะ โอ้ก็จริงๆมันน้อยนะ10 ปีก็เท่ากับช่วยคนแม่ง วันละ10 ปีละ10 คนเอง แม่งช่วยน้อยมากเลยอ้าวนะช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยครับถ้าดูในช่องกริชโพสต์ชาแนล กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามด้วย แล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย ที่ถึง1 นาที แล้วหนึ่งในนั้นก็มีหนังสือยังขายอยู่ครับคาถาตำราพลิกชีวิต290 บาทเช่นกันเงินเข้ากองทุนอิสรพล เช่นเดียวกันครับติดต่อผมได้3ช่องทางทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยภาษาไทย ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับ ติดต่อขึ้นมาคุยสัพเพเหระ หรือจะร้องเรียนถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากสื่อกระแสหลัก หรือจะมาสั่งซื้อสินค้าได้ทั้งนั้น ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามขอท่านมีความสุขและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน